วันนี้เราจะทำข้าวหมกไก่ แต่เราซื้อข้าวสารแบบถูกมาทำเป็นข้าวเสาไห้ข้าวแข็ง จากนั้นเราก็ใช้ผงทำแบบผงกะหรี่หม้อข้าว อันนี้เป็นสูตรสำเร็จ ฉีกออกมาก็จะเป็นซองอย่างนี้สองซองนะครับผม มา ทีนี้เราก็มาใส่ในน้ำ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราใส่แล้วเราก็ต้ม อันนี้ผมจะลองทำเป็นสองสูตร อันนี้เป็นแบบหุงข้าวธรรมดา และอันนี้เป็นแบบหุงข้าวแบบใส่นม จะลองทำสูตรนะ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อไก่ที่หมักนี้ใส่ลงไป เนื้อไก่นี่หมักประมาณสี่สิบกว่านาที จริงๆต้องมีไก่มีหนังสะโพกนะ แต่ผมอยากกินสันในไก่ ผมก็เลยใช้สันในไก่ เอามาใส่เลย อย่างละหลุมละสองชิ้น <laughs> โอเค อ่ะ อันนี้ก็หุงพร้อมไปเลย ต้องคอยคนข้าวด้วยนะ เพราะว่าป้องกันการติดกระทะ อุ้ย โอเค มา มีดลน เกือบ เกือบซวบตีนเข้าให้ อืม สูตรทำกินเองง่ายๆที่บ้าน เดี๋ยวเรามารอสุกกัน ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ผมจะเพิ่มไข่ต้มของผม ล้างเปลือกก่อนนะ แล้วก็ใส่ลงไป ต้มไว้กินด้วย ทีนี้เราก็จะมาลองดูว่าสูตรไหนอร่อยกว่า ระหว่างหุงข้าวธรรมดากับใส่นมไว้ด้วยนะครับผม อันนี้ผมจะผมจะใส่นมข้นจืด แล้วใส่ลงไปประมาณหุงข้าวอ่ะ แต่ผมเชื่อว่าถาดที่น้ำเยอะน่าจะแฉะ คิดว่าน่าจะเป็นข้าวต้มเลย แต่ก็ไม่เป็นไรเรากินได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองดูช่วงประมาณ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอคนไปก่อน ตอนนี้ก็เดือดมาก แต่ฝั่งนี้มันจะอ่อนกว่า เพราะมันเป็นเตาปิ้งย่าง แล้วก็มาคนคอยคนข้าวนะ ไม่ให้มันติด คืนนี้รู้เลยว่าอันนี้ผมน่าจะใส่น้ำเยอะเกิน แล้วข้าวน้อย ตอนนี้ข้าวก็เริ่มสุกแล้วนะครับผม อันนี้ต้องหมักทิ้งไว้ก่อน พอเอาเข้าจริงๆน้ำเยอะมันก็เละอ่ะ ถ้าหุงข้าวน้ำเยอะมันก็เละ แต่ว่ามันก็ได้เม็ดอยู่ ได้เม็ดอยู่นะครับผม แต่ว่าเราต้องปิดไว้ก่อน การหุงข้าวแบบเป็นเตาเนี่ยหุงยากมากเลยต้องคอยพลิก ไม่งั้นมันติดเห็นปะ อาจจะเป็นเพราะน้ำมันมั้ง น้ำมันมันทำให้ติดกระทะ ติดก้นหม้อกระทะ หรืออะไรหม้อข้าวอะไรต่างๆ อันนี้คือผมก็ผัดกับน้ำมันด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูตอนที่มันสุกกันแล้ว แล้วเราก็จะกินกันเลยดีกว่า อันนี้เริ่มสุกแล้ว รออีกนิดนึง ตอนนี้ข้าวก็ได้สุกหมดละ เหลือง อันนี้จะสีจืดหน่อยเพราะว่า อันนี้จะสีเข้ม ถ้าถ้าดูด้วยตาเปล่านะ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะแยกปะ ถ้าดูสองสีเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้จืด ตรงนี้เข้ม อันนี้ใส่นม อันนี้ไม่ใส่นมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองตักแยกกินกัน ผมจะแบ่งไว้คนละครึ่งพร้อมไก่ นี่นะ โอเค มาลองดูว่ามันจะอร่อยป่ะ อันนี้ผมจะไม่กินกับน้ำจิ้มนะ จะกินแบบ รสชาติเพียวๆ เพื่อจะดูรสชาติมัน กลิ่นหอมข้าวหมก โห กำลังร้อนๆเลยนี่ อันนี้คือฝั่งนี้นะ ผมจะแยกเป็นสองฝั่ง ข้าวอันนี้จะดูแบบเละๆ ไม่ค่อยเป็นเม็ดเท่าไหร่นะ เพราะว่าใส่น้ำเยอะไป ต้องหุงด้วยหม้อถึงจะได้ แต่อันนี้ผมหุงด้วยเตา ชาบู ก็เลยยากนิดนึง โอเค ทีนี้ เราก็จะไข่ลวก ก็คือไข่ต้มมาแหละ แต่ว่ามันต้มไม่สุก ผมก็จะใส่ลงไป อืม โอ้ น่ากินจริงๆ หอมขมิ้นมาก อ่ะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน ก็คืออันนี้จะเป็นสูตรใส่นม อันนี้ฝั่งนี้ไม่ใส่นมนะ อันนี้จะดู ง่ายๆเลยว่ามันแฉะ แฉะมาก เห็นไหมว่ามันแฉะมากเลย อืม มันก็จะเหมือนหุงข้าวแฉะ มันก็ออกรสขมิ้นนะ แต่ ผมทำกับมีความรู้สึกว่ามันเข้มข้นกว่าร้าน ร้านอาจจะยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ อันนี้เรากินข้าวก่อน อ่ะ อันนี้มีความเค็ม มีความเค็มแล้วก็รสชาติพอดีมากเลย สรุปว่าในซองเนี่ยคือแบบเขาปรุงมาพอดีแล้ว เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย อ่ะเดี๋ยวลองกินไก่ว่าเนื้อขมิ้นเข้าไก่ปะ อันนี้เป็นไก่แบบว่า ปกติ ที่ใส่นม อืม กลิ่นขมิ้นหอมมาก รสชาติไก่หวาน หวานแล้วก็อมเค็มนิดนึง ผมว่าสูตรใส่นมมันอร่อยนะ อันนี้เป็นไก่แบบ สูตรธรรมดาเลยเพียวๆ เนื้อกลับไม่เข้ารสชาติไก่ สัมผัสแค่ปลายเนื้อ เออ ถ้าเราหุงข้าวแบบน้ำท่วมอ่ะ เนื้อจะเข้ารส แต่ถ้าเกิดหุงข้าวน้ำไม่ท่วม เนื้อไม่เข้าเนื้อไก่ แต่ข้าวกลับอร่อยกว่า อร่อยคนละแบบอ่ะ อันนี้รสชาติออกเค็มแบบลงตัว อันนี้ก็รสชาติออกมันๆ เค็มนิดเดียวอ่ะ เค็มแบบไม่ค่อยรู้สึก เพราะข้าวมันแฉะด้วย ถ้าเปรียบเทียบสองอันนี้ก็อร่อยอยู่ อร่อยคนละแบบ หุงข้าวในหม้อชาบูนี่ควรจะหุงสุกนี่นานกว่าหม้อหม้อหุงข้าวปกติ ไม่แน่ใจว่ายังไง อืม อืม อร่อยคนละแบบอ่ะ อันนี้แบบเข้มข้น พอใส่นมแล้ว อร่อย อันนี้แบบเจือจาง อืม อร่อยคนละแบบจริงๆอ่ะ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วดูคลิปหน้าว่าจะทำอะไรกันต่อ